ต้นเหตุของความเสียใจ ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน แต่ที่คิดและทำอะไรไปตามต้องการ โดยไม่สนใคร ต้นเหตุของรอยน้ำตา ไม่เคยเยียวยารักษาความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทนเก็บไว้ ผิดอะไรไม่เคยคิดทางเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม ถ้าหากว่าเราพูดกัน ก็คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ ก็คงไม่เป็นเช่นนี้ คงจะมีทุกวันที่ดีให้กันและกัน อยากให้เป็น อย่างนั้น พอจะทำด้วยกันได้ไหมช่วยกันเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม อยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เราได้เข้าใจกันสักครั้ง อ่ะสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องดังๆเลยนะครับผม เมื่อไรจะ รักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม ขอบคุณครับ ให้รักเดินทางมาเจอกันครับนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ความรักจะอะไรนะคะ อืม ก็พอรู้อยู่บ้างว่าน่ารักนะครับ ขอบคุณครับไม่งั้นคงไม่มีแฟนๆที่น่ารักแบบนี้หรอกครับ จัดเป็นหนึ่งดอก <laughs> ขอบคุณครับ สองถือได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ หนัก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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม อ่ะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรบกวนค่ะนะครับ ก็วันนี้ร้องเพลงของคนอื่นมาเยอะแล้วครับ ลืมครับ เพลงต่อไปอยากร้องเพลงตัวเองบ้าง เสียงเบางอน ดวงดาวจะสวยเท่าไรไม่สวยเท่าดวงตาเธอ คงทำได้แค่นั่งเมื่อเมื่อไม่มีเธอให้มอง ใครเดินเคียงคู่กันไป เห็นแล้วจิตใจร้อนร้อน ไม่น่าทำให้เธองอนอยากพูดว่าฉันขอโทษ โทรเข้าไปอยากฟังเสียงเธอ ไม่เจอแต่เสียงรอสาย ฉันได้เพียงขอถอนใจผู้เดียว ทำไมเธอถึงจะยอมคืนดี ขอเสียจนมันในใจเต็มที่ สำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดีอยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือตอนนั้นคืออย่างนี้ ใจเธอต้องพังคิด ถึงเธอ ดีกันเถอะสงสารหัวใจฉันที ใจอ่อนสักนิดได้โปรดช่วยให้กลับคืนได้ไหม เฝ้าอธิษฐานเบื้องบนช่วยดลใจเธอให้ดี ไม่อาจลืมหน้าเธอลง เรื่องราวยังคงหมุนเวียน ยังไงก็ได้ขอเพียงให้เธอคืนมาเหมือนเก่า โทรเข้าไปแต่ฟังเสียงเธอ ได้เจอแต่เสียงรอสาย ฉันได้เพียงทอดถอนใจผู้เดียว ทำไมเธอจึงจะยอมคืนดี ต้องงอเสียจนมันในใจเต็มที ก็ซ้ำแล้วว่าทำตัวไม่ดีอยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือความเหงามันคืออย่างนี้ ใจเพ้อรำพันคิดถึงเธอ ดีกันเธอสงสารหัวใจฉันที อ่ะขอเสียงเฮ้อดังๆหน่อยแล้วว่า ทำไมเธอจึงจะยอมคืนดี งอเสียจนมันในใจเต็มที ซ้ำแล้วว่าทำตัวไม่ดีอยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือความเหงามันคืออย่างนี้ ใจเพ้อรำพันคิดถึงเธอ ดีกันเธอสงสารหัวใจฉันที นะครับขอบคุณครับ อ่ะ อ้อ ซ่าอ้าวสนุกกันหน่อยแล้ว เอาลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อยู่อยู่ฉันก็ดูรักก็เพราะเธอมันน่ารักอยู่อยู่ไปสักพักทำให้ผมรักรักรักอยู่ขึ้นมา ได้ไม่ปล่อยไปง่ายง่ายสุดสัญญาไม่ได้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 ป่ะ ลวดลายของแบบแสงได้ทุกคน ยิ้มเธอผู้ชนเข้าทันทีที่พบเธอ ยกที่อยากจะเอาใจฉันใส่ อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ ใกล้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน เล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะอยากคุณจับเต้นเวลาก็แค่กรอบจังหวะว่าฉันไหววอนคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะฉันสัญญาให้เราทราบได้ได้ป่ะ ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกเติมใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาหลุดลายลงลอยไม่ชัวร์ ใกล้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องมาลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน เล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉัน ไงต่อไป เป็นจังหวะยังไงสุดยอดมากๆเอ้า ขอเสียงหน่อยครับ และใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจคนนั้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง สนุกไหมครับ อ่ะลุกขึ้นมาเร็วเร็ว ใครไปภูกระดึงพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปก็แล้วกัน ดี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 ทั้งไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายังเขารักกันจังตอนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจกันมาทั้งปีเลยเย้ขอเสียงหน่อย ที่สุด ใครสบายสบายขอให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายต้องโทรลงใส่ดูแลดีๆฝากกับเท้าสักทีให้ชื่นใจ ใคร เขาให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าที่ขายให้ได้ดีๆให้มีกำไรอยากเมื่อไรหาใครสักคนช่วยกันสวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดี เก็บไว้ กับใจ ของเราเอง Yeah!
ดีนะดี เอาพร้อมกัน สวัสดี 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 สวัสดีชื่นบานให้ฉันใจนานทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานไม่มีลืม สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ฉันใจนานทั้งปีเลย สวัสดีปีใหม่ครับ อ่า มีความสุขไหมครับ ครับผมกันก็มีความสุขมากๆนะครับผม วันนี้ นอกเหนือจากจะได้กลับมาบ้านแล้วนะครับ ก็ยังได้มาเจอทุกคนที่น่ารักแบบนี้อีกก็ ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วกันนะครับแล้วก็ เอ่อ เชื่อว่าหลายๆคนที่ บ้านอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับก็ วันพรุ่งนี้ก็คงจะได้กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ
จะกลับ
ขอบคุณครับ ได้ครับเดี๋ยวเปิดอ่านตรงนี้เลยไหมครับ
กวนกวน
ขอบคุณครับ
กวนมาก
ขอบคุณครับ
คืออะไรคะ
นะครับ ดูใกล้ๆดำไหมครับ
คืออะไร เออเออ ตาควายอ๋อ นี่มันชอบพวงมาลัยแบงค์ เออ อืมประมาณนั้นแหละ
อ่ะอาถามผมเหรอครับ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะฮะ
เขาไม่มีคิวเมื่อกี้เขาบอกไม่มีคิว
ดูใกล้ๆดำไหม
เขาบอกยังไม่มีคิวเขาบอกยังไม่มีคิว
อ๋อ นะครับ
ให้คิวครับ
อ่ะก็กันเชื่อว่าทุกคนที่ เอ่อ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เอ่อ เราทำงานแล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับกันเชื่อว่าปีใหม่เนี่ยเป็นเป็นเอ่อวันที่ดีที่สุดครับที่เราจะได้กลับไปหาคนที่เรารักนะครับแล้วก็ไป มอบความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวเราแล้วก็วันนี้ เมื่อการได้มาถึงบ้านก็ดีใจมากๆครับได้ อ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่รวมถึงคุณยายแล้วก็ครอบครัวที่น่ารักทุกคนก็รู้สึก หายเหนื่อยมากๆครับรู้สึกสดชื่นจริงๆที่ เรา เหมือนกับเราทำงานเหนื่อยมาแล้วก็เราได้เห็นกำลังใจที่เขาให้เราก็รู้สึกหายเหนื่อยจริงๆนะครับแล้วก็กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญแล้วนะครับที่สำคัญ อีกสิ่งหนึ่งก็คือกำลังใจจากทุกๆคนนะครับขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากๆจริงๆที่มีให้กันตลอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วครับของวันนี้
หมดแล้วเหรอ
จริงๆอยากจะร้องหลายๆเพลงแต่ว่า แต่ว่าบริษัทเขาให้ร้องแค่นี้ครับ นะครับ ก็วันนี้เรา เต็มที่มากๆนะครับความสุขทุกคนเชื่อทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ แล้วนะครับก็
มัน เขามีสัญญา
เดี๋ยวจะขอมอบเพลงสุดท้ายเพลงนี้
อ๋อ เออว่ะ
อ่ะช่วยกันร้องดังๆเลยนะครับผม และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจ มันจะพอ กับการต้องรอให้เธอนั้นเปลี่ยนเรื่องราว อยู่ลำพังเพราะหวังลมลม กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกลา ไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อให้ฉันต้องรอถึงเมื่อไร กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไร ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจ คนที่มันรักเธอ Love you ครับผม อยู่กับรักที่ต้องทนรอ แต่จะขอ พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆแล้วเธอยังรักเขาเต็มใจ ความหวังที่รอในใจมันอาจไกลสุดเสียงครับ หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันพอไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจ คนที่มันรักเธอ อ้าวว่า ที่มันรักเธอ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับก็มีโอกาสมาคุยในช่วงท้ายนี้ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนอกจากกันแล้วนี่เป็นคอนเสิร์ตการกุศลที่ท่านผู้ใหญ่ดูกันด้วยความชื่นชมมาโดยตลอดขออนุญาตเชิญชวนแฟนคลับปรบมือขอบพระคุณพระท่านประภัตรโพธสุธนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรและท่านสวประสิทธิ์โพธสุธนด้วยความเคารพนะครับแล้วเจ้าของพื้นที่ครับท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภออนันต์ครับนามนิยมครับขอบพระคุณนะครับ และท่านครับถ้าหากว่าเวลาที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นความสุขกันต้องการให้ความสุขนั้นอยู่กับคุณไปตลอดกาล กันยังตอบแทนพระคุณความกตัญญูโรงเรียนอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุชินนะครับ รับมอบนะครับเงินในส่วนนี้ สองหมื่น เราไม่เคยลืมกัน
ครับ
คุณใช้คำพูดกันไปเนี่ยซึ้งอยู่แล้วขอคำพูดที่ไม่ต้องเหมือนพี่เป้าเลยรักน้อยๆแต่ให้นานๆขอขอคำหนึ่งขอ
ครับ
keyword หนึ่งขอ จากใจคุณเลย เนี่ยกันทางนั้นเลยเปิดไฟมาเนี่ยกันทางนั้นเลยเนี่ย เต็มเต็มอย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการด้วย
ครับผม ครับนภัทรขาดใครไม่ได้จริงๆครับ
โอ้โห เออ ยอดเยี่ยมมากกับตอนตรงนี้พูดถึงเอออย่างนี้นะครับผมตามหลานชายก็พยายามจะมองเขาในหลายๆเรื่อง
ครับ
วันนั้นดู โทรทัศน์เห็นเขาไปเล่นละครบ้านนี้มีรัก
บ้านนี้ที่บางรัก
อ๋อ
โอ้
คุณเล่นเล่นดีมากนะ
โอ้ยสุดยอดจริง บทนั่นออกมาประมาณสิบวินาที นะครับ
คุณคุณเล่นดีมากเลย
ครับ
คุณเล่นได้ดีมาก
ผมว่าได้ดีมากจริง
มันมีอะไรที่จะพูดตรงนี้ได้ไหมว่าคุณมีอะไรอีกผมไม่กล้าพูดเพราะกลัวบริษัทจะไม่ให้พูด
ผม ผมคิดว่ารอดูแบบยาวๆดีกว่านะครับ
นะครับติดตามไปเรื่อยๆ
ก็เร็วๆนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนแพครับผม ถ้าเกิดว่าเล่นๆอยู่แล้วเขาแบบว่าไม่เอาเราออกกลางคันนะก็คงได้ดูยาวๆ
ประมาณประมาณ on air ประมาณ
ประมาณนั้นแหละครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหน
เออท่านผู้เกียรติครับผมเป็นพิธีกรมาร้อยสองงานผมเกลียดงานนี้มาก เพราะว่า วี ไอ พี รับเชิญที่คุยกับผมไม่รู้เรื่องนี่คุยกันนิดหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
กันเดอะสตาร์หรือหรือกันเนี่ย ในช่วงหนึ่งเนี่ยผมได้มีโอกาสเห็นเด็กคนนี้เติบโตแล้ววันนี้ผมก็เห็นว่าเขาโตจริงๆโตมากนะโต พ่อ
นี่ไง
นี่พ่อพ่อเขา นะพ่อเขานะ
พ่อผมโตกว่า ห้าสิบเท่าไหร่แล้วพ่อ
พ่อพ่อ พ่อพ่อยืนขอบคุณแขกหน่อยที่พ่อยืนขอบคุณแขกหน่อยคุณชำนาญจริ
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดแล้ว เย้
งๆพ่อ
นี่เดี๋ยวคุณแม่จะน้อยหน้าคุณแม่แต่งตัวแบบสีรุ้งเลยวันนี้ คุณแม่วันนาเอ็นเจเอื้อครับ คุณแม่สุดสวยเหมือนกันนะครับ
นี่ผมไม่กล้าบอกใครว่าสองคนนี้สนิทกับผมแค่ไหนแต่วันที่ประกาศเดอะสตาร์แต่ละแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์คุณเชื่อไหมคนสองคนเนี่ยเขาจับมือกันเอามือมาดิ นี่เลยเฮ้ยมือเราดำไม่กล้าจับ เขาจับเขาประคองนี่นะแกเป็นลูกอ่ะฉันเป็นเพื่อนพ่อเนี่ยเขาจับเนี่ย
ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเป็นอะไรนะ
ผมแกเป็นลูกฉันเป็นเพื่อนพ่อฉันเห็นแกจับเขาจับมือแม่แกเนี่ยคล้ายๆว่าอืม
เดี๋ยวก่อนคืออาจะให้ผมเห็นแม่พ่อกับแม่ผมจับมือหรือว่าอาจะให้ผมเห็นเพื่อนลูกกับลูกลูกเพื่อนอะไรทุกอย่างมา
จะเล่าอารมณ์ตอนที่เขา แกไม่รู้ความรักของแม่ที่นั่งในสตูเนี่ย
อ่า
เข้าใจไหมตอนที่แกยืนแล้วสามคนสุดท้ายบ้างสองคนสุดท้ายบ้างแกไม่รู้ว่าหัวอกพ่อแม่เป็นยังไงเจ้ากัน
ครับ
รู้ไหมข้าวในกล่องที่แฟนคลับเอามาให้ก็เปิดมาแล้วดูเลย ซึ้งใจแล้วก็บอกอาอาดูสิเนี่ยเขาเป็นใครเขามาดูแลลูกเรานี่คือสิ่งที่แม่อยากจะบอกว่าไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็เลยปั้นแกมาเป็นกันเดอะสตาร์
แล้วอารู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่แม่จับมือเนี่ย ผมรู้สึกยังไงบ้างหัวอกของผม
แกก็
โคตร เดี๋ยวก่อนผมผมพูดจริงๆโคตรอยากกลับบ้านเลยครับตอนนั้น
อยากกลับบ้าน
คิดถึงมากครับคือเราไม่เคยห่างบ้านไกลๆฮะแล้วพอวันหนึ่งเราเข้าบ้านไป ปุ๊บสองเดือนสามเดือนแล้วก็ เห็นหน้าแม่แต่ละครั้งแต่ละอาทิตย์อะไรเงี้ยฮะก็แบบอยากเข้าไปกอดแต่ว่าก็กอดไม่ได้ ก็ มัน บางทีมันเครียดมันกดดันแล้วก็หลายๆอย่างเข้ามามันก็รู้สึกแบบ ถ้าเกิดเราได้กอด พ่อกับแม่สักครั้งก็คงจะดีนะอะไรเงี้ย
ถึงตรงนี้แล้วก็ขอฝากหลานแล้วก็ฝากนักร้องศิลปินคนนี้ไว้ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่ท่านรักแล้วก็เทใจมาให้กับเด็กสุพรรณคนนี้สิ่งหนึ่งที่เด็กสุพรรณทำได้คือเดินรอยตามบุคคลผู้ให้ความสุข ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่มีใครไม่รู้จักกันนภัทรอินใจเอื้อ ฝากฝากไว้เป็นประโยคอำลาหน่อยสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้
ครับผม วันนี้กันนะครับ ดีใจมากๆจริงๆที่ ได้มาร่วมกันมีความสุขกับการเริ่มต้นปีใหม่ในครั้งนี้นะครับที่แผ่นดินสุพรรณบุรีแห่งนี้แล้วก็เป็นดินแดนที่ที่กันเกิดมากๆนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่มา มีความสุขร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าในคราวต่อไปคราวหน้าที่กันมีงานที่ไหนก็คงจะได้ติดตามผลงานของกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงหรือว่าละครก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ดีใจมากๆทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นว่าวันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณด้วยบรรยากาศอย่างนี้นะครับขออนุญาต ลากันไปด้วยเวลาเท่านี้ต้องราตรีสวัสดิ์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ